Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ณัฐชาเย้ย รัฐบาลหมดปัญญาแก้วิกฤตเศรษฐกิจ แนะอย่าอาย เอาข้อเสนอพรรคก้าวไกลไปใช้ได้ เหน็บเตามหาเศรษฐี แก้ปัญหาพลังงานผิดฝาผิดตัว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์ สสบางขุนเทียน และรองเลขาธิการพรรคก้าวไกล กล่าวถึงภาวะเศรษฐกิจประเทศไทยขณะนี้ว่าถึงจุดที่พี่น้องประชาชนหลังชนฝาแล้วไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร อาศัยแห่งหนใดในประเทศล้วนได้รับผลกระทบเข้าของแพงทุกหย่อมหญ้าขณะที่รัฐบาลไม่มีทีท่าว่าจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ ล่าสุดผลงานชิ้นโบแดงคือการที่กระทรวงพลังงานออกมาเชิญชวนประชาชนมาใช้อังโล่ที่คิดค้นเพื่อการประหยัดพลังงานเป็นเรื่องผิดฟ้าผิดตัวในการแก้วิกฤตซ้อนวิกฤตที่ใหญ่ขนาดนี้ด้วยเตาถ่านแทนเตาแก๊สและโฆษณาแบบเล่นใหญ่ประหนึ่งเป็นความหวังของมนุษยชาติผลงานชิ้นนี้จึงสะท้อนศักยภาพของรัฐบาลในการแก้ปัญหาในสถานการณ์เช่นนี้ได้อย่างดี นายณัฐชากล่าวอีกว่าขอย้ำอีกครั้งว่าท่านไม่ต้องอายหากจะนำข้อเสนอพรรคก้าวไกลไปใช้พรรคก้าวไกลเคยเสนอให้เติมเงินในกระเป๋าพี่น้องประชาชนมานานแล้วเพราะมาตรการที่ขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการตรึงราคาไว้เป็นไปไม่ได้อีกต่อไป นั่งฟังท่านรัฐมนตรีพลังงานตอบสภาวันนี้บอกว่าทั่วโลกแก้ปัญหาด้วยการให้ประชาชนประหยัดพลังงานซึ่งก็ถูกต้องแต่แค่ครึ่งเดียวเพราะบางประเทศมีมาตรการช่วยค่าครองชีพด้วยไปดูออสเตรเลียได้กำลังจะมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในรอบ สิบหก ปีจากประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ บาทต่อชั่วโมงเพิ่มเป็น ห้าร้อยสิบแปด บาทต่อชั่วโมงขีดเส้นใต้ว่าค่าแรงต่อชั่วโมงพูดง่ายๆทำงานชั่วโมงเดียวก็มากกว่าค่าแรงในบ้านเราที่ทำงานทั้งวันขณะที่ราคาน้ำมันใกล้เคียงกันดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลควรรีบคิดเพื่อแก้ปัญหาโดยด่วนคือวิธีการเติมเงินใส่กระเป๋าประชาชนให้ได้ไม่ต้องอ้างโน่นอ้างนี่ นายณัฐชากล่าวอีกว่า สิ่งที่พรรคก้าวไกลเสนอให้เติมค่าครองชีพให้ประชาชน เหตุผลหลักคือเพื่อให้ทุกฝ่ายสามารถพยุงตัวเองได้ ภายใต้บริบทที่เป็นจริง อย่างธุรกิจรายเล็กรายย่อยที่รับสินค้ามาราคาแพงอยู่แล้ว สามารถขายราคาที่แพงขึ้นได้อีกเล็กน้อย ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกตรึงราคาขายไว้ เศรษฐกิจก็ยังเดินหน้าต่อไปได้ ไม่ได้อยู่ในภาวะเศรษฐกิจชะงักงัน ทำอะไรกันไม่ถูกแบบวันนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ